สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะเช้าเช้ามาดูต้มยำปลานิลค่ะ ใส่ยอดมะกอกค่ะพี่น้องยอดมะกอก ยอดมะปังก็ยอดผักปังค่ะนี่ค่ะปลานิลค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ต้มเดือดหลายรอบแล้วด้วยค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วด้วยค่ะ เดือดแล้วเดือดอีกเลย เดี๋ยวปลาใส่ก่อน กุมพันใส่ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่ปลาลงไปใส่หัวปลานี่ค่ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ ต้มยำหัวปลา แซ่บด้วยค่ะพี่น้องไง ปลามันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมดแล้วพี่เล็ก ใส่หมดไปเลย
หม้อเล็ก
มันหม้อเล็กสักหน่อยนึง แต่ก็ใส่ได้อยู่ ใส่แค่นี้เนาะ เต็มหม้อแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ทีนี้ก็ให้เขาเดือดค่ะพี่น้องปล่อยให้เขาเดือด ตอนนี้เราสามารถที่จะใส่เครื่องปรุงได้เลยนะคะก็จะมีน้ำปลาร้าเกลือปลายนิ้วหยิบ น้ำตาลนิดหน่อย ผงนัวค่ะใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องคนนะคะล้างถ้วยหน่อยปึ๊บ อันนี้ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ พริกตำอันนี้ก็ใส่ไปได้เลยค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็จะ ปิดฝา ปิดฝาด้วยค่ะพี่น้อง หาฝามาปิดกัน ปิดฝาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำปลานิลค่ะพี่น้อง เราจะปิดฝาให้เขาเดือดก่อน แล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยค่ะต้มยำปลานิล นี่ค่ะ ใส่ได้อีกชิ้นหนึ่งอยู่มั้ง ใส่ลงให้หมดจ้ะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้องอ่ะ พอกระเทือนค่ะพี่น้องอ่ะ ตัวเดียวนี่นะค่ะพี่น้องแต่ว่าได้หลายนี่ค่ะตัวเดียวแต่ได้เต็มหม้อเลย ปึ๊บอ่ะหม้อเล็กไปหน่อย นี่ค่ะ ปล่อยให้เดือดก่อน กูได้ตั้งกล้องไว้นะ กรอกกับยอดผักปังด้วยค่ะพี่น้องเป็นผักแซ่บๆด้วยค่ะ เดินไปส่องดู เสือ ตอนนี้ให้ หม้อเดือดก่อนนะคะให้หม้อเดือดก่อน เนี่ย
ไปเข้าบ้านไป
ไปไหนมาลูกไปไหนมา โอ้มาล้างมือล้างเท้ามา
ถ้าเปิดไว้ตรงนั้นมันคงจะเข้าตรงนั้นแล้วแหละ
เหรออยู่ไหนอะโอ้หนูไปรออยู่ไหนลูก
นุ่นไปหมอบอยู่ตรงใต้ที่เก็บขวดบ้านไอ้
ไปล้างมือล้างเท้าก่อนนะ
ไหนนั่น
ล้างมือล้างเท้าก่อนนะโอ้ลูกแม่
ลงแล้วมันคงจะล่อมาแล้วมันจะเข้าประตูเข้าไม่ได้แล้วล่อมาหมอบอยู่ตรง
เหรอ แล้วไม่รู้จักมาหลังบ้าน
ขวด
ไปลูกไปโอ้ คิดถึงพ่อเหรอลูกโอ้ ดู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 พ่อไม่ไปเอาเหรอลูก พ่อปล่อยไว้นานเกินเหรอลูกโอ้ ขอโทษนะครับไปลูกไปเร็วเร็วเร็วไปล้างมือล้างเท้าได้กินข้าว
ล้างไม่ได้หรอกคนเดียว
เดี๋ยวแมลงวันตอม
ขันมาเลย
ฮะ
เอาขันมาล้างเนี่ยได้
อ่ะตรงไหน
ข้างล่างนี่แหละ
ฮะ
ตรงนี้แหละก็ได้หย่อนขาลง
อ่ะ มาลูกมาล้างเท้าก่อนล้างเท้าก่อนล้างมือก่อน มาเร็วได้กินข้าวโอ้ไอ้ล่ะ ขอโทษนะครับเอาลูกอ่ะโอ้อีหล่าลูกแม่นะ เอาล้างมือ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  นึกว่าอยู่บนต้นไม้แม่ก็ลืมเลย
ครับ หาไม่เจอตามหาไม่เจอเดินรอบวัด
ครับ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 โอเคล้างมือล้างเท้าลูกโอ้โห
คิดว่ามันน่าจะ
ครับผมครับผม
ลงมาแล้ว
ครับผมครับผม
เพราะมันแดดร้อนไม่มีเพื่อนน่าจะลงแล้ว
เจ้าเสือทองอยู่บนต้นไม้พี่น้อง ลืมเลย แล้วก็วิ่งลงมาเอง
เอา
เอาเช็ดเท้าก่อนลูกเช็ดเท้าก่อนลูกแม่โอ้
ลืมหมดเลย
เช็ดเท้าก่อนแล้วกินข้าวนะลูกเนาะ
ลูกโอเคครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ลูกแม่ลูกแม่
เอานั่ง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 มือนั่งมือ นั่งมือ
ลูกน้อยเด้อค่ะพี่น้องลูกเสือทอง เอาไปเข้ากรงกินข้าวนะลูกนะ ขอโทษนะครับ
มาน้อย นี่ไง ลัง
เอาเข้ามาข้างในก็ได้พี่เดชอน
ของ หมูอยู่นี่
เข้ามากินข้างในแล้วลูก ข้าวหนูอยู่นั่นแหละ
ยังไม่ได้ถู
เอาเข้ามาก่อน ล็อกก่อนพี่ลูกล็อกก่อน โอ้ เดือดน่าทานจังเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ เดือดน่าอร่อยจังเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเพิ่ม เกลืออีกนิดนึงนะคะปลาร้าอีกนิดนึงเพื่อความนัวค่ะพี่น้อง เพิ่มความนัวลงไปอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะใส่ยอดมะกอก ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะยอดมะกอก ยอดมะกอกยอดผักปังใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องใส่แล้วก็ปิดฝา นี่ค่ะ ใส่ยอดมะกอกกับยอดผักปังลงไปเลยนี่ค่ะ บ่ต้องคนนะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราค่อยใช้ผักชีโรยหน้านี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ต้มปลานิลใส่ ใบมะกอกใส่ยอดผักปังค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนำกัน ปิดฝาไว้อีกรอบนึงก่อนเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปิดฝาไว้อีกรอบนึงแป๊บนึงเด้อค่ะ ถ้วยตักเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้องเบิ้ง อ่ะโรยหน้าด้วยผักชี ต้นหอมค่ะ ป้าพี่น้องเบิ้งเด้อค่ะพูดอ่ะ ตาแซ่บปิดไฟ ต้มปลานิลใส่ยอดมะกอก ส่งไปลุยแล้วค่ะมื้อนี้ ตักเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลย หอมแล้วค่ะพี่น้อง ยอดมะกอก ยอดผักปังนำได้ค่ะพี่น้องคุณพันใส่ผักปังด้วย ให้อร่อยแซ่บๆไปเลยนี่ค่ะ ปลา ชิ้นใหญ่ๆ ใส่เครื่องปรุงใส่สมุนไพรเยอะๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ อร่อยนัวเลยค่ะ ต้ม หัวปลาก็น่าอร่อยค่ะพี่น้อง หัวปลาให้ผลิต นี่ค่ะ ใส่ยอดผักปัง ใส่ยอดผักปังแล้วก็ใส่ ยอดมะกอกค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้อง สุดยอดไปเลยค่ะ คุณฤทธิ์ขามาถ่ายให้ FC เราดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อ่อนซ้อน สะอ่อนด้วยค่ะพี่น้องเป็นตาสะอ่อนป่ะ เสร็จแล้วค่ะต้มปลานิลใส่ ยอดมะกอกค่ะพี่น้องส้มปุยลุยใส่ยอดมะกอกแล้วก็ใส่อะไรนะ ใส่ไอ้ใบ ใส่ผักยอดผักปังด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บๆรวมกันนะคะเช้านี้ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ